สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวตุ๊กตากระดาษกันนะคะ ก็นี่เป็นคลิปที่สองของเรานะคะ เป็นคลิปที่สองของเรา เดี๋ยวอีกไม่นานเราจะพัฒนาคลิปขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ขึ้นฟีดหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็ฝากติดตามเราด้วยนะคะโอเคค่ะ ไปดูกันเลยว่าตุ๊กตากระดาษของเรามีอะไรบ้างวู้เดี๋ยวไปเตรียมกันนะคะหนึ่งสองสาม ว้าวเปี้ยงว้าวตุ๊กตากระดาษมา เรามีสามอันเราจะมารีวิวทีละอันนะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวอันนี้ให้ทุกคนดูก่อน ถ้า ถ้าใครอยากดูเรารีวิวอันอื่นอีกนะคะ ก็ คอมเมนต์มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูค่ะ ได้ได้นี่นะคะจะเป็น ตุ๊กตากระดาษของเรานะคะ จะเป็นแบบว่าบ้านแม่โมนะ เอาจริงๆเราแอบเล่นไปแล้วแหละอ่ะแกะออกมาดูก่อน ความจริงตัวละครต้องอยู่ตรงนี้นะคะ แต่เราแอบเล่นไปอ่า I'm so sorry ค่ะ <laughs> อ่านี่นะคะ จะเป็นตัวอันนั้นของเราเลย ตัวละครแอบแต่งชุดให้ไปด้วยเพราะว่าตอนนั้นนะคะ เราไปเล่นกับน้องเรามาค่ะ ไม่ใช่น้องแท้ๆนะไปเล่นด้วยกันมา มา มาให้ดูหน้าแรกกันก่อนเลยนะคะ หน้าแรกจะมีตรงนี้ค่ะ จะเป็น อะไร เป็นที่บอกนะคะว่าให้ เราเนี่ยเอาอะไรใส่ลงไปบ้างก็จะมีพวกนี้มานะคะ แล้วก็จะมีนี่ก็จะเป็นที่เสกนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน อยากเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนได้นะคะ โอ้ยเปลี่ยนผิดเปลี่ยนผิด นี่นี่ชุดอันนี้เลยค่ะ ลืมบอกนะคะตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้เสียเงินนะคะ แต่เรา ปริ้นปริ้นเองเลยค่ะ it's แบบ it's so good it's really really it's so good อ่าโอเคแอบแอบพูดภาษาอังกฤษนี่เดี๋ยวเราจะเล่นตัวนี้ให้ดูก่อนนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยววันหลังใครอยากให้เรามารีวิว อันพวกนี้นะคะ ก็บอกมาได้เลยมีสองอันนี้ที่ยังไม่ได้รีวิวใครอยากให้เรารีวิวค่ะ ก็วันหลังก็บอกมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้ดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเธอ นี่นะคะทุกคน จะเป็นแบบนี้เลย นี่ตุ๊กตากระดาษของเรา เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ น่ารักไหมทุกคน คือแบบโอ้โหน่ารักมาก อ่ะ คลิปนี้ไม่มีแจกนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ใครอยากทำตามทำได้นะคะ เดี๋ยวจะมีโค้ดมาบอกค่ะ เป็น เดี๋ยวจะมีมาบอกนะคะว่าตุ๊กตากระดาษอันนี้เนี่ยเราไปปริ้นมาจากที่ไหน เดี๋ยวจะให้ทุกคนพิมพ์ใส่เครื่องปริ้นก็ได้นะคะ หรือจะวาดเองก็ได้ค่ะ อ่า นี่จะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าใครอยากวาดเองนะคะ ก็ ไม่แน่ใจนะ ใครอยากวาดเองก็ต้องลองค่ะ อ่า นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย หลังจากที่เราเล่นฝั่งนี้เสร็จแล้ว เราก็จะมีฝั่งนี้ ก็เปิดไปดูอีกหน้าค่ะ หน้านี้ก็จะมีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดให้น้องก่อน นี่ค่ะ นี่เราก็สามารถหยิบอันนี้มาถือก็ได้ค่ะ คือแบบ นี่คือดีมาก นี่ก็จะเป็นเจ้าของร้านค้าของเรานะคะ เราสามารถเปิดออกมาแบบนี้ได้อะ อันนี้เราจะแปะบัตรไว้ตรงนี้นะ นี่เป็นบัตรค่ะ เอาบัตรไว้ไหนดี เออแกะออกมาก่อนค่ะ นี่ค่ะ เป็นบัตรบัตรของเรานะคะ เอาไว้ เอ่อ อะไรเนี่ย เอาไว้รูดตรงนี้นะคะ ปื๊ดปื๊ดเอาไว้รูดได้ ปื๊ดปื๊ดก็รูดได้นะ นี่ก็คือน้องหมีของเรานะคะ จะเป็น นี่ก็คือน้องหมีของเรา ทุกคนจะเล่นให้สองคนนี้เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ หรือจะให้น้องหมีสองคนนี้เป็นลูกค้าก็ได้ เอาคือแบบก็ดีมากเลยนะคะทุกคน ก็ วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แต่เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวก็จะมีบอกด้วยค่ะว่า เดี๋ยวเราจะมีเอ่ออะไรนะ คลิปที่แล้วเราต้องกราบขอโทษจริงๆที่เราบอกทุกคนว่าคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราได้ทำไปนะคะ เราต้องกราบเราต้องขอโทษจริงๆนะคะ ที่เราบอกทุกคนว่าให้ช่วยตั้งชื่ออันนั้นหน่อย แต่ว่าให้ตั้งให้ช่วยตั้งชื่อตัวการ์ตูนอันนั้นหน่อย แต่เราไม่ได้ แต่คลิปที่เราไม่เราไม่ได้มันคอมเมนต์ถูกปิดอยู่นะคะ อันนี้คือกลับขอโทษจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปทำให้คอมเมนต์มันไม่ได้ปิดอยู่นะคะ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย อ้าวลืมบอกค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ใครอยากให้เรามารีวิวสองอันนี้อีกนะคะ ก็มาบอกได้เลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ